มีสีถามว่าเรียนอภิธรรมแล้วบรรลุมรรคผลนิพพานไหม
ปริยัติเนี่ย ปริยัติก็ต้องไปสู่ปฏิบัติใช่ไหม
ค่ะ
เรียนเฉยๆไม่บรรลุหรอก
ต้องปฏิบัติด้วย
ต้องปฏิบัติ คำว่าปฏิบัติก็คือเป็นไงล่ะ
ต้องเอาไปใช้
เข้าถึงรูปนามพร้อมเหตุปัจจัยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา
ต้องเอาไปใช้
อย่างอัญญาโกณทัญญาน่ะฟังธรรมปฏิบัติไหมในขณะฟังพอฟังธรรมจักรจบละบรรลุเลยอย่างนั้นเรียกว่า ฟังแล้วปฏิบัติด้วยไหม
ปฏิบัติด้วย
ปฏิบัติด้วย
เข้าถึงเลยไหม คำว่าเรียนปริยัติเนี่ยเราเรียนรู้ธรรมะแล้วเราก็สังเกตอ๋อ วิปากจิต36วิปากจิต36เนี่ย ได้มีหน้าที่เท่าไหร่อ้าวจุลโทอ้าว จุลโทมาไหม วิปากจิต36ได้หน้าที่เท่าไหร่อ้าวจุลโท จุลโทไม่มาใช่ไหม จอดแล้ว
หน้าที่ ห้า
โทรไม่มาค่ะ
จุลโทไม่มา ฉะนั้นเนี่ย
ระวังวิธีตถาลมณะ
ในที่โยงให้เห็นเนี่ย เพราะว่า ให้นักศึกษา เมื่อนักศึกษาทั้งหลายไม่เข้าไม่ถึงตอนนั้นก็ไม่ต้องไปเข้ามันไม่เป็นไร แต่ ให้ดูหลัก ให้กำหนดดูหลัก หลักที่ท่านวางไว้ แต่ละหลักแต่ละหลักการน่ะ เราจะรู้รอบเราจะรู้ข้างหน้าไปข้างเดียวก็ได้รู้ข้างๆไปก็ได้รู้ข้างหลังก็ได้ คือธรรมะเนี่ยรอบด้าน แล้ว เรียนแล้วไม่ได้ปฏิบัติไม่บรรลุ ก็เหมือน ต้นได้แปลแม่ในธรรมบทอ่ะ พระ อะไรที่ จบพระไตรปิฎก3น่ะ ชื่ออะไร คัมภีร์เปล่านะ โปธิละ
ไม่ได้ไม่รู้
โปธิละนั่นแหละ จบมาแล้วก็ไม่ได้บรรลุแต่พ่อไปอาศัยเณร
ไม่เป็นไร
เณรก็แนะแนวให้ปฏิบัติ แล้วท่านก็กำหนดปฏิบัติจึงได้บรรลุ เห็นหรือยังว่า โทษของการไม่เรียนก็ยิ่งไปใหญ่ การเรียนแล้วไม่ได้ปฏิบัติ
ไม่ไป
ก็ไม่บรรลุ
เรียนสอนบอกให้จิตร เทพห้าหนึ่ง
ก็แล้วแต่จะสอนละว่ากำหนดได้แค่ไหนก็ กำหนดได้แค่ไหนก็ แต่ว่าตั้งแต่นานมาน่ะไม่ได้ปฏิบัติอ่ะ แต่กำหนดอะไรก็ช่างเถอะ แต่กำหนดไม่ได้อ่ะ แต่กำหนดอะไรก็ช่างเถอะ กำหนดให้ปฏิบัติให้ได้แหละเพราะแนวปฏิบัติมันก็ต้องเข้าแนว ตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่แล้วอ่ะเห็นไหม เขาไม่ได้ปฏิบัตินอกไปจากนี้นี่ รูปนามภายในรูปนามภายนอกรู้ทั้งรูปนามภายในและภายนอก อ้าวจุลเอก ต่อไปจุลเอกถึงไหนแล้วไป
วิปากจิต36
จบ ติกาแล้วก็ไป ไปดูดิ ไปดูโคตรติกาเด่น อภิธรรมมาทุกามาติกา หน้า84อ้าวอ่าน มี13หมวด1 1เหตุโคจกะ
หนึ่ง เหตุกะ เหตุโคจกะ
2จุลันตละทุกะ3อาสวะโคจกะ
จุล อาสวะโคจกะ
4สัญโยชนะโคจกะ5 คันธะโคจกะ6
ขันธโคจกะ โอคะโคจกะ
โภคะโคจกะ7โยคะโคจกะ8 นิวรณโคจกะ9ปรามาสะโคจกะ10มหันตละทุกะ
โยคะโคจกะ นิวรณโคจกะ ปรมาสะ มหันตรณะโคจกะ
11อุปาทานะทุกะ12กิเลสโคจกะ13ปิฏฐิทุกะ
ทุกกะ
ดูที่ว่ามันมีโคจกะอยู่ เปิดไปอธิบาย เอาอธิบายไว้ ไอ้พวกโคตรเนี่ย เขาจะมีโคตรของเขาอยู่ เปิดไปหน้า150นะ แล้ว อ่านคำว่าโคจกะ คำว่า
คำว่า
แปลว่า
โค
เป็นช่อหรือเป็นพวงเช่น
จกะ ช่อดอกไม้หรือพวงผลไม้ ธรรมดาดอกไม้หรือผลไม้ที่อยู่ในช่อหรือพวงเดียว
ย่อม
ย่อมเกี่ยว มีการเกี่ยวข้องคล้ายคลึงกัน คำว่าโดยศัพท์ หรือโดยเนื้อความ ต้องเกี่ยวเนื่องกันจึงจะเรียกว่าโคจกะ เช่นเหตุกะโคจกะ มีทุกกะ6ประเภท ใน6ทุกกะ นั้น ว่าโดยศัพท์และเนื้อความย่อมเกี่ยวข้อง ซึ่งกันและกัน คือสเหกทุกกะ
เอาละพอ คือคำว่าโคจกะเนี่ย เขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องคล้ายคลึงกัน ไปดูดิ ใน13หมวดนั้นน่ะ มีโคจกะ อยู่กี่หมวด
มีโคจกะอยู่ 9หมวด
1เหตุโคจกะ 2อาสวะโคจกะ3สัญโยชนะโคจกะ5คันธะ
10
6โอคะ7โยคะ8นิวรณ์9ปรามาสโคจกะ10กิเลส12อุปาทาน อ้าว ไม่มีคำว่าโคจกะอยู่กี่หมวดอยู่แล้ว
1
2หรือ3
สามหมวด
3หมวด
มีอะไรบ้างที่ไม่มีคำว่าโคจกะนะ จุลันตระทุกะ
มีจุลทระทุกกะ
มหันตระ
มหันตระทุกะ
มหันตุระทุกกะ
อิทิทุกะ
ทิฏฐิทุกกะ
แสดงว่า10หมวด เกี่ยวข้องคล้ายคลึงกัน อ้าวลองดิ มันจะเกี่ยวข้องคล้ายคลึงกันยังไง อ้าว1เหตุทุกะ
เหตุกะโค
แล้ว1 ปฐมบท
เหตุกะโคจกะ
เหตุธรรมา อ้าวองค์ธรรมได้แก่ เหตุหกเห็นไหม องค์ธรรมได้เหตุหกส่วนขันธ์อายตนะธาตุเนี่ย เราต้องดู ให้ชัดเจน เขาจะมี ยังไงเขาจะอธิบายความเนี่ยเราต้องดูแล้วว่า พอนี้ก็แจกเฉพาะเหตุเลย ทุติยบทนะเหตุธรรมา สภาวธรรมทั้งหลาย
ที่ไม่ชื่อว่าเหตุ
ที่ไม่ชื่อว่าเหตุ
หรือไม่เป็นเหตุมีอยู่
หรือ
หรือที่ไม่เป็นเหตุ
องค์ธรรมได้แก่
มีอยู่ ทำได้แก่ จิต89เจตสิก46เว้นเหตุ6
อ้าวเห็นไหม หมายความว่าปฐมบทเนี่ยพูดถึงเหตุอะไร
เหตุหก
เหตุหก ส่วนทุติยบทก็ปฏิเสธไหม ปฏิเสธ คือจิต89เจตสิก46รูป28 นิพพานเนี่ย
เหตุหก
เป็นสภาวธรรมที่ไม่ชื่อว่าเหตุ และก็ไม่เป็นเหตุ ส่วนที่ชื่อว่าเหตุ ส่วนที่ชื่อว่าเหตุ และ ตัวเหตุ ก็ได้แก่เหตุหก งง อ้าวงงทำไม งงทำไมงงทำไมอ้าวจิต89เจตสิก52รูป28นิพพาน แบ่งออกเป็นตัวเหตุคืออะไร ตัวเหตุคือเหตุหกไง อ้าว อ่านไปหยกหยก ใช่ไหม ที่เหลือนอกนั้นเป็นอะไร ไม่ใช่เหตุใช่ไหม ก็ ในทุกกะเนี่ยเอามาแจกสองบท คือปฐมบทกับ ปฐมบทพูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงเรื่องเหตุ
ทุติยบท เรื่องเหตุ
หก ทุติยบทก็ ที่เหลือนั่นน่ะไม่ใช่เป็นเหตุแล้ว จึงบอกว่าอะไรเหตุธรรมา นะเหตุธรรมา นะก็แปลว่าไม่ใช่เหตุ ไม่เป็นเหตุ แต่เหตุธรรมาเป็น
เป็นเหตุ
เหตุ อ้าวงง เป็นไง งงไหม เข้าใจยัง แล้วก็ไปแจกที่นี้เรื่องขันธ์นธาตุสัจจะนี่เดินแจกนั่งแจกนอนแจกไปหมดแหละ นั่นนะ อ้าวต่อไปสเหตุกะทุกะ
สเหตุกะทุกสเหตุกาธรรมา
สภาวะธรรม
สิ่งหลายที่มีเหตุประกอบมีอยู่
องค์ธรรมได้แก่
ได้แก่สเหตุกจิต71เจตสิก52
อ้าว หมายความว่า ปฐมบทเนี่ยเสตุกจิต คือจิตที่มีเหตุประกอบน่ะจิตพวกเนี้ย71ดวงเนี่ยมีเหตุประกอบ และเจตสิก52เนี่ยก็มีเหตุประกอบ แต่เว้นโมหะเจตสิกที่ในโมหะมูลจิต2ไม่มีเหตุประกอบเห็นไหม โมหะมูลจิตดวงที่1มีเจตสิกประกอบเท่าไหร่
มีเจตสิกประกอบ15
15อ้าวมีเจตสิกประกอบ15มีเจตสิกเป็นเหตุเท่าไหร่เห็นนั้น
มีเจตสิก
<coughs> โมหะเหตุโมหะเหตุ
โมหะเหตุ
ยกโมหะเหตุมาเสีย โมหะเหตุโมหะเจตสิกตรงเนี้ยมีเหตุไหม
ไม่มี
ไม่มี ฉะนั้นโมหะเจตสิกที่ในโมหะเจตสิกที่ในโมหะมนุษย์สองเนี่ยเป็นเจตสิกที่ไม่มีเหตุ
ยกออกมาแล้วไม่มี
จึงเว้นออกมาเสีย เข้าใจ งง ปล่อยงงไปปล่อยงงไป
เข้าใจเป็นตัวเดียวที่ไม่มีเหตุ
เพราะว่า เราถ้าเราเอาโมหะจิตมีเหตุไหม
ยก เอาออกมาแล้ว โมหะเหตุมี
โมหะจิตอันนี้
โมหะจิตมีเหตุ
มีเหตุหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหตุหนึ่ง
เจตสิกที่เกิดในโมหะมนุษย์สองเนี่ย มีเหตุหนึ่งเหมือนกันหมดใช่ไหม แต่พอมาพูดถึงโมหะเจตสิก มีเหตุไหม ในโมหะมนุษย์
ไม่มี
ไม่มีเหตุ
ไม่มี
เป็นไงรายละเอียดเงี้ยจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยเขาไหมกูจะไปไหนอ่ะอ้าว ทุติยบทว่าไงแหวว เหตุกาธรรมมา
สภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่มีเหตุประกอบมีอยู่
ในสเหตุกาทุกานะ อ้าวจะไปไหนอ่ะ เหตุกาธรรมมาดิ ปฐมบท สเหตุกาธรรมมา ทุติยบทก็อเหตุกาธรรมมาดิ มีเท่าไหร่ปฐม ทุติยบทองค์ธรรมได้แก่
เหตุกจิต18
เวชยันตะโมหะเจตสิกที่ไหน ลูก 28เนี่ย
โมหะมูลจิต
พวกนี้เป็นธรรมที่
ไม่มีเหตุ
ไม่มีเหตุประกอบ นะ ธรรมที่มีเหตุประกอบมีเท่าไหร่ธรรมที่ไม่มีเหตุประกอบมีเท่าไหร่แยกออกมา อ้าวไปดูแจกแจง ไปดูแจกแจงอ้าวจุลตีเดี๋ยวจะหมดเวลา จุลตี จำแนกขันเนี่ยจำแนก ได้ชัดเจนหรือยังจุลตี โดยก้าวนายเป็นไงก้าวนายอ่ะ เปิดไปหน้า15ชาติ
ภูมิโส
เหตุ
เหตุการณ์เมสัมสัง
ชาติภูมิโสโลเหตุฌานเวสัมสัง ยกขึ้นมาเลย ยกจิตดวงไหนมา ยก ยกอกุศลชาติ ยก กามาวจรจิต54มา กามาวจระจงจำแนกกามาวจรจิต54โดยชาติเพทนัย จิตที่เป็นอกุศลชาติมีกี่ดวงคืออะไรบ้างว่าไป
ที่เป็นอกุศลชาติมีสองดวง
คือ
โทสะมูลจิตสองโมหะมูลจิตสอง
จิตที่เป็นกุศลชาติมีกี่ดวง
ชาติมี37
อ้าวไปแล้วทีนี้ ไปแล้ว เขาให้จำแนกแค่ไหนเราต้องดูก่อนดูโจทย์เขาก่อนดิ เขาให้โจทย์มาเขาให้กามาวจรจิต54เขาให้กามาวจรจิต54
เพิ่งจำแนกจบกันไปเมื่อกี้นี้
กุศลชาติก็ ฮะ
เพิ่งจำแนกจบกันไปเมื่อกี้นี้ค่ะ
17ดวงครับ
กามจิต54อันเดียวกันค่ะท่าน
ไม่สี่
กามาวจรจิต54ไม่ได้17ไม่ได้ กามาวจรจิต 54มันมีแค่
แปดดวง
มันมีกุศลจิตแค่
มหากุศลจิตแปด
8 ดวง
แปด
เนี่ยแล้วกลับไปจำแนกเดี๋ยวไปกลับไปจำแนกให้เล้ง แกจำแนกบ่อยๆจิตที่เป็นวิบากชาติมีเท่าไหร่
แยกแตกย่อยไปหมดเลย
วิบากชาติเท่าไหร่
มี 23มี23 15กับ 8กามจิต54ไม่ใช่เหรอ
8ได้ยังไง เอาก็กามจิต54สิ
เป็นวิปากชาติ
15สิ16 ได้ไง 15ดิ
23
15กับ 7 ไงพระอาจารย์
15 กับ 8 15กับ8นี่
15กับ8ก็ถูกแล้วไง
เป็นเท่าไหร่
23
เนี่ยเขาบอกไปเน้นให้นักศึกษาได้ เขียนแล้วเขียนอีกเขียนแล้วเขียนอีกอ่ะเขียนจน ติดตาตึงใจ ประทับใจไปที่ไหนก็นึกแต่เขียนอยู่นั่นนะไม่นึกอะไรไม่ออกเลยนึกแต่เรื่องเขียนนี่แหละอันนั้นถูกต้องเลย
แดน แดนลอยเลย
<laughs> เขียนมากกับไทรอยขึ้นอีกอะ อ้าวกิริยาชาติมีเท่าไหร่กิริยาชาติ
อริยชาติ 20
กิริยาชาติมีเท่าไหร่ อ้าว11ดวง มีอะไรบ้าง
11 ดวง
นี่อันนี้ เราต้องดูหลักเขาว่าเขาให้เราขึ้นเท่าไหร่
บอกว่า15มัน
ไม่คิดเท่าไหร่
อ้าวไอ้ตุกวิบากจิต15อาจารย์ แล้วไม่ตัดตัวไหนเนี่ย ไม่ตัด ไอ้ตุกวิบากจิต15มันเป็นวิบาก15อยู่แล้ว
ไม่ใช่
ไอ้ตุกวิบากจิตวิบากไอ้ตุกวิบากจิต15มหาวิบากจิต8อันนี้เป็นวิบาก
21 23
ฉะนั้น จิต121เนี่ยเป็นอกุศลเท่าไหร่121เป็นอกุศลเท่าไหร่
เป็นอกุศล
เป็นอกุศลเท่าไหร่
เป็นอกุศล12
เป็นกุศลเท่าไหร่
บุญกุศล
กุศล
121
ส่วนมี37
อ้าว ตายแล้วทีนี้
120
อ๋อโดยกามจิตเหรอคะกุศลมี 8
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จิตทั้งหมด
121
121
121
121มี37ค่ะ
37วิบากเท่าไหร่
วิบากมี52
เอามาให้2กัลยาชะกัลยาจิตมีเท่าไหร่
กิริยามี20
20
แม่ อันเนี้ยคือหลักของเขาเลยนะ นี่ อันนี้เนี่ยให้นักศึกษาไปทดสอบนะ ไปทดสอบเลยไปถามดุนๆก็ได้ว่า จิต121เป็นกามภูมิเท่าไหร่เป็นรูปภูมิเท่าไหร่ อรูปภูมิเท่าไหร่โลกุตระภูมิเท่าไหร่
โทรมา
แหวว
แล้วไม่รู้แล้ว
กามภูมิเท่าไหร่ จิต121เนี่ยเป็นกามภูมิเท่าไหร่
ธรรมภูมิ81
อ้าวกามภูมิ81ก็ <laughs> เอ๊ะฟังไม่ถนัดได้ไงวะ
กามจิต81อ๋อ
รูปภูมิเท่าไหร่
รูปภูมิ15
อรูปภูมิเท่าไหร่
อรูปภูมิ12
โลกุตระเท่าไหร่
โลกุตระ
จิต
8
121เป็นอโสภณะเป็นอโสภณะเท่าไหร่
โสภณะ30อโสภณะ 30
เป็นโสภณะเท่าไหร่
เป็น โสภณะ91
จิต121เป็นอโลกิยะเท่าไหร่
โลกิยะ
เป็นโลกุตระเท่า
โลกิยะ
81
ไหร่
8 โลกิยะ 81
81 ดวง
จิต121เป็นเหตุเท่าไหร่เป็นเหตุกาเท่าไหร่
เป็น
อาเหตุกา18สเห 103ค่ะ
เหตุกาเท่าไหร่
103
เนี่ยจิต121เป็นสุขเวทนาเท่าไหร่
สุขเวทนา60
1
เป็นทุกขเวทนาเท่าไหร่
62 ทุกเวทนา
1
โทมนัสเวทนาเท่าไหร่
1 โทมนัสเวทนา
62 ค่ะ
โทมนัสเวทนาเท่าไหร่
2
ถ้าง่ายขนาดนี้ตอบไม่ได้นี่ตายแล้ว ต้องเอาไปย่าง
จะเลย
ง่ายง่ายง่ายๆตอบไม่ค่อยได้พระอาจารย์ ก่อนหน้าที่พระอาจารย์จะมาเราซิกแซกถามกันไปแล้วนักเรียนตอบโชเชะโชเชะเลย
พอดีแล้วล่ะอันนี้มันคือ
ถามโดยฌานจิตถามโดยอกุศลจิต
คณิตศาสตร์ เป็นคณิตศาสตร์แบบทิ้งหลักไม่ได้นะ คณิตศาสตร์ที่ทิ้งหลักไม่ได้ อ้าวจุลตีเปิดไป ปนามและปฏิญญา เอาเลยออกเสียง ประนาม
และปฏิญญาของพระอนุรุทธาจารย์
และปฏิญญาของสัมมาสัมพุทธมาตุลังสัตตธัมมคนุตตมัง อภิวาทิยปาสิสังอภิธรรมัตต
สังฆัง
ข้าพระพุทธเจ้า
เจ้าหมายถึงพระอนุรุทธาจารย์ ขอนอบน้อมถวายอภิวันทนาการแด่พระพุทธองค์ ผู้ตรัสรู้เยยธรรมทั้งหลายเอง ไม่มีผู้เปรียบปาน พร้อมด้วยพระสัทธรรม และคณะพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็น
ผู้อุดมแล้ว
จะแต่งคัมภีร์ที่มีนามว่า อภิธรรมมัตตสังคหะต่อไป
อภิธรรมมัตตสังคหะ
หมายความว่าการรวบรวมเนื้อความของพระอภิธรรม คือจิตเจตสิกรูปนิพพานบัญญัติโดยย่อ ปรมัตถธรรมสี่ สัทธาพุทธาภิธรรมมัตถา
จตุธา
สัทธาอุตตาภิธรรมมัตถา จตุธาปรมัตถโต จิตตังเจตสิกังรูปังนิพพานะมีจิตสัพพถา ในอภิธรรมมัตตสังคหะนั้น เมื่อว่าโดยปรมัตถธรรมแล้ว ไม่ว่าประการใดๆย่อมมีเนื้อความของพระอภิธรรมอยู่เพียงสี่ประการคือ จิตเจตสิกรูปนิพพาน ปรมัตถธรรมสี่อย่างคือหนึ่งจิตธรรมชาติที่รู้อารมณ์หมายความว่าได้รับอารมณ์อยู่เสมอสองเจตสิกธรรมชาติที่อาศัยจิตเกิด หมายความว่าเจตสิกนี้เมื่อเกิดขึ้นจะต้องเกิดในจิตเสมอสามรูปธรรมชาติที่เสื่อมสลายไปเพราะวิโรธิปัจจัย หมายความว่ารูปนี้เมื่อถูกวิโรธิปัจจัยคือ ปัจจัยที่ไม่ถูกกันซึ่งได้แก่ความเย็นและความร้อนเป็นต้น แล้วย่อมเปลี่ยนแปลงสลายไปสี่นิพพานธรรมชาติที่สงบจากรูปนามขันธ์ห้าทั้งหลาย
ออกเยอะแหละมาเนี่ยระวังเดี๋ยวรถยกขึ้นมา
ใส่รถ
ใส่ลงไป ก็ใส่ทีละ10 กว่าก็ได้วาง เดี๋ยวมันจะหักรถ ตุลเอกไปดู เรื่องของ สุตันติกะทุกขมาติกาหน่อยนะ มันมี อภิธรรมทุกขมาติกา หน้า183อ่ะ อภิธรรมทุกขมาติกาก็ไปดู อันนี้ไปอ่านแล้วเนี่ย สุตันติกะทุกขมาติกาเนี่ยมาจากเอกนิบาตทุกขนิบาต สังคีติสูตรแล้วก็ พระอุตตรสูตรแห่งทีฆนิกาย 42 42ทุกกะเห็นไหม
หลวงพี่
โน่นเอาโน่นมาเอาโน่นมา ไกลๆไหม เห็นไหม42อ้าว หนึ่งวิชา
ชาภาคีทุกกะ
สอง
ปัตมะทุกกะ
สาม
ภาระทุกกะ
สี่
กันหทุกกะ
หกอธิวัจนะทุกกะ
เจ็ด
เจ็ด รัตติทุกกะ นิรุตติทุกกะ บัญญั
ติกะ บัญญัติ
นามรูปะทุกกะ
นามทุกกะนามรูป
ทุกกะ
นามรูป
วทิฏฐิทุกกะสตทิฏฐิ
ไปแล้ว วัจจะ
อันนี้เป็นแนวพระสูตร จบไปยัง
อัจฉวะ ขันติทุกขะ สัญญะ
สาขันยะทุกกะ
อินทริเยสุ มุตตะ มุตตะ
ทุกกะ
อินทริ เนสุพุทธ ทวาระหรือว่าตัดวาระ ข้อ27นะครับ ข้อ27มันทวาระหรือว่า ตัดวาระ
ตัตวาระตัตวาระดิ ตัตวาระตาดิ มันต้องอ่านแนวบาลี ใช่29 มุตถะมุตถะดิ สัจจะทุกกะ
ทุกขะ
เอาลิ้นออกมาต้มนะ <laughs> อย่างนี้ต้องต้มหัวควายเผือกให้กิน
พี่แหววอย่าเพิ่งคืนครู
<laughs> นะโอ้
อย่าเพิ่งคืนบาลีครูนะ
โอ้
จ๋า
ต้องต้มหัวควายเผือกให้กินแล้ว
เติมน้ำมาหน่อยจะได้ลิ้นอ่อนหน่อย
ไม่ใช่ลิ้นจะได้อ่อน <laughs> ต้มหัวควายเผือกก่อน
พระอาจารย์เมื่อวานเนี่ยกลับจากวัดจะเห็นควายเผือกด้วย
<laughs> อยู่ไหน
เขาเลี้ยงอยู่ตรง
หายากนะ
ที่มาจากเส้นทางที่เขาตัดใหม่อ่ะทางไปบ้านนายกอะค่ะ
เอาละเอาสาธุนี่นะ อนุโมทนาบุญกับนักศึกษาทุกท่านขอบุญกุศลจงเป็นปัจจัยให้รู้แจ้ง แทงตลอดในพระธรรมคำสอนนี้ด้วยกันทุกท่านเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควะ พุทธังภควัน ทิวาเท
มิ
สวากขาภควตา ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภควะสาวก สังฆังนามามิ
กราบพระอาจารย์